สวัสดีทุกคนที่รับชมช่อง Nackseeyou ในตอนนี้กันด้วย วันนี้ผมจะไปเล่นปืน M1014 Level 8 ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาใหม่ โดยจะเอามาเล่นคู่กับสกาเมกาโลดอนเลเวล7นะครับ ผมจะใส่ชุดสีแดงในเกมธีมแดงในเกมแล้วก็ธีมแดงนอกเกมด้วย มาดูกันว่ามันจะแบบไหวหรือเปล่า ก่อนจะไปรับชมคลิปกันเนี่ย ทุกคนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ เดินทางมาถึง 40,000 sub แล้วครับใน YouTube ของเราก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผม ที่สำคัญเลยผมขออนุญาตฝากเพจซื้อขายดีของผมเองนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างในใต้แคปชั่นเลย สามารถเข้าไปเลือกดูกันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ขอไปดูไว้ก่อนนะครับ ไปรับชมเกมกันเลย ไปรับชมไม่ใช่ลบ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าล็อบบี้กันก่อน ทุกคนสังเกตเห็นอะไรไหม M1014 ตัวนี้ที่มันมาใหม่เนี่ย ก็คือมันจะมี kill stack ก็คือเวลาเรายิงไปเท่าไหร่ใช้ยิงในโหมด 44 โหมดทั่วไปโหมด rank มันจะนับ kill ให้ว่าเราสังหารไปเท่าไหร่แหละครับสำหรับ skin ปืนตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลย stat ก็คือลั่น2เจาะเกราะ1ลดความเร็วการเคลื่อนที่ 1 ความเร็วในการ reload กระสุนเร็วมากขึ้นเมื่อในปืนมันเนี่ยมี 3 นัดยกตัวอย่างง่ายคือปืนมี 6 นัด เรายิงออกไป 3 นัดแล้ว reload เลย มันจะ reload เร็วแบบโคตรโคตรเลยนะครับผม แต่ว่าที่สำคัญเลยข้อดีของมันก็คือนี่ เข้ามาตรงลูกกุญแจใช่ไหมเราจะสามารถสลับ stack ปืนได้ระหว่างซองปลาดุกกับซองที่มันจะอยู่ในตอนเนี้ยเลเวล8เนี่ยสลับได้ข้างล่างข้างบนสลับได้หมดเลย แล้วก็สามารถใช้เสียงแบบเก่าหรือแบบใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็หลักๆเลยอย่างอื่นก็ไม่ค่อยจะมีอะไรนะ ผมมองว่าก็ยังเฉยๆอยู่เปลี่ยนชื่อปืนได้ไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเป็นยังไง ส่วนเลเวล8เนี่ยข้อเอฟเฟกต์ขึ้นมาก็คือมีเอฟเฟกต์ reload เปลี่ยนเสียงปืนได้ แล้วก็มีการแบบว่าปิดฉากด้วยการอลังการแบบว่าคว้า Booyah อะไรอย่างนี้นะครับ เราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าว่าเราจะสามารถคว้า Booyah มาได้หรือเปล่าไปรับชมกันในเกมกันเลย เอาละครับ เราเข้ามาสู่ในเกมกันแล้ว วันนี้ผมจะกลับมาบ้านเกิดหอนาฬิกาเพื่อมาตามหาสกาแล้วก็ซองยาว มาสุดบางคนลงกันพึบเลยเฮ้ยชีวะปืนพี่น้อง น้องอย่าแย่งได้ไหม มีคนลงใต้เท้าเราหรือเปล่าครับผมได้ยินเสียง หรือว่าคิดไปเอง แต่ว่าเมื่อกี้เห็นซองตี้ที่ลงนะครับแบบซองตี้แบบอุ้ยนี่ไงซองยาวได้แล้ว สวยหนึ่งอัพเลยอัพซองยาวเลยครับเลเวล2แต่ว่าซองยาวคือแบบดีกีเลเวล8เลยนะมาครับ M14 ที่ยังไม่มีการอัพเลเวล มีคนอยู่ในบ้านเหรอ นี่ผมไม่รู้นะครับว่ามีคนอยู่ในบ้านเนี่ย มีคนอยู่ในบ้านผมชั้น2คน อาศัยช่วงนี้แหละครับที่แบบว่าเขาเก็บของอยู่ เอาปลาเตอ นี่โดนลูกซองเราหน่อยโดนลูกซองเราหน่อยเฮ้ยมันจะมีตัวขึ้นมาอีกเพื่อนเขา เพื่อนตัวผู้หญิงหรือเปล่า มันจะมาชุบกันเหรอ ทำไมวิ่งมาหลายเท้าจังวะ โอเค reload โคตรไวครับผมยิงอย่าให้กระสุนต่ำกว่า3นัด
Double kill.
ตามนั้นตามนั้น เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนอยู่แถวนี้ ข้างล่างเหรอ ปั๊บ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 หัวแตก อุ้ย sniper
Triple kill.
อุ้ยมันจะเอาหัวผมมาทุกคนมันจะเล่นหัวผม อ๋อ M24 ซะด้วย ไอ้ชาย มันจะหนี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  มีคนจะหนีครับหมอ มีคนจะหนีครับหมอ แน่ได้ยินเสียงนะครับหูฟังออกมาทางขวามือ อยู่ใต้บ้าน หน้าเราจ๊ะเอ๋ เกือบตายนี่ถ้าเหลือ2นัดมันจะ reload ช้ามากเลยปะ เดี๋ยวผมจะปาระเบิดไล่เขานะครับผมแล้วเราจะไปเล่นฝั่งนี้ได้ มายิงฟรี ปั้งอุ้ยไม่ฟรีโอ้ยเกือบไปแล้ว
Quadra kill.
quad kill quad kill ได้4 kill ในหอนาฬิกาบอกแล้วหอนาฬิกามันเมืองเกิดพี่น้องเดี๋ยวเราไปชุบเพื่อนก่อนละกัน พวกนายคุยได้ไหมอะนายเมื่อกี้เราได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้อะงึกนิดเดียวอะเสียงเบอร์ไหนเหรอครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเคเอาเป็นว่าเพื่อนไม่อยากคุยด้วยนะครับเราจะไม่คุยแล้วกันนะ เมื่อกี้เห็นจะเหมือนมีเสียงเครื่องดีดแบบบั๊กนะแต่ผมคิดว่าคงไม่บั๊กฟรีๆหรอกแต่ต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่ๆ สกาเลเวล3ว้าวประธานมาที่มือเลยเลเวล3ไม่ต้องหา ไปเดินต่อถ้าอย่างนั้นอ่ะ เราจะเดินทางเข้าสู่วงฟ้านะซึ่งก็คือเมืองคาตูริสติว่านั่นเองเมืองนี้บอกเลยว่าเดือดวงฟ้าเมืองนี้ทีไรเดือดทุกเมืองเอ้ยไม่ใช่เดือดทุกเมืองเดือดตลอดผมลงทีไรแม่งแบบมีแบบว่านู่นแหละครับ 4-5 ตี้ไม่เคยจะค่อยจะรอดเท่าไหร่ ตรงนี้อ๋อไม่มีของอะไรโอเคเก็บไปหมดละเดี๋ยวผมเก็บ scope 4พอดีเลยเราไม่มี scope 4พอดีเลยนี่หว่า ไปลุยกันต่อแต่ว่าเบอร์4ป่นกระปอมตัวนี้โดนอยู่นี่ครับโดนที่หอนาฬิกาก็ปล่อยเข้าไปแล้วกันเขาไม่คุยกับเราเฮ้ยมีคนวิ่งอยู่ข้างล่างทุกคนคิดว่ามันจะหัวแตกไปตัวนี้2ตัวนะครับเราจะวิ่งปล่อยไปก่อนเราเข้าสู่ระยะยิงค่อยยิงเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ ตัว ตั้งไอ้วอ แล้วก็ซับไม่ได้ ซับไปก่อน
Dominating.
เขาพยายามจะหนีเขาหนีไม่ได้ครับเพื่อนเขาโคบด้วยมีเพื่อนโคบด้วยเหรอมาดิมาดิมา อุ้ยไม่ล่วงครับเข้าหัวไม่สุด โอเคตัวไกลดาว อุ้ยเขายิงใส่ตัวเองตายนะเรียบร้อยอย่างนี้ก็เสร็จโจร อย่างนี้ก็เสร็จซียูดิครับน้อง โอ้โหเขากดฆ่าตัวตาย อันนี้มันจะลงใหม่อันนี้มันจะลงใหม่ ไม่ได้หรอก จะไปชุบอีกแล้วเหรอ
Unstoppable.
อุ้ยเขาหนีหมดเลยอ่ะ เขาไปตั้งหลักหมดเลยอ่ะนี้เขา reset เพื่อนขึ้นมาได้หมดเลยนะผมว่านะนั่นไงมาแล้วบนฟ้าหนึ่ง ผมจะจัดการตัวบนฟ้าก่อนแล้วกัน เขาเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลม ไปก่อนเลยเองไปก่อนเลยเป็นไงเจสกายเลเวล3แล้วเข้าไป ศัตรูอีกตัวนึงจะวิ่งหนีครับขึ้นภูเขาเรายิงฟรีช็อตนี้ลากหัวลุระยะไปก่อน โอ้เสร็จกันเสร็จกันนายเสร็จเรา อุ้ยไม่ได้ว่ะ
Rampage.
ผมจะตามล่าไม่สุดครับผมทีนี้ อุ้ยมันไปชาร์จกันเหรอเอาแล้วตี้นั้นมาชาร์จใครวะน่ะตี้ใครเจอตี้ใครวะน่ะ มันคนละตี้กันนะครับแต่ว่ามันไปยิงกันอยู่เมื่อกี้ เอาละได้เวลาของเราที่จะไปเล่นด้วย นายมาลาดเราเหรอนายเสื้อขาวเมื่อกี้เรายิงนายตั้งเยอะแต่นายไม่ยอมตายอ่ะเรางงมากเลย ไหนอยู่ไหนวะ ขอลูกซองโชว์หน่อยได้ไหม วิซ้ายมีคนยิงกัน ลูกซองพญายมเต็มกระบาล ลาดเรานะนายลาดเราเรายิงนายตัวเยอะนายก็ไม่ยอมหยุดเอาจัดตัวนี้มันเอาจัดอุ้ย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  มีแม็กลั่นปะไม่มีหรอ ตัวนี้มีไหมมีแม็กลั่นไหม ไม่มีเหมือนกันแต่ว่าข้างหน้าเมื่อกี้มีคนอีกคนนึงนะ เพื่อนเราล่วงไปหนึ่งเดี๋ยวผมต้องไปชุบเพื่อนก่อน อุ้ย ตาย มันจะเจาะไหมมันไม่เจาะ ถ้าM60เราต้องหาจังหวะดีๆเพราะว่าบางทีมันจะเจาะไอ้วอลเรานะครับ เราต้องอย่าเพิ่งพันยาไม่งั้นเราจะเสียแบบจังหวะฟรี เราต้องหาจังหวะสวนถ้าเจอ M60 อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม เฮ้ย เฮ้ย หลังห้องน้ำเหรอ อ๋อ เขาไปชุบกันตรงซ้ายมือ เสียดายว่ะ ผมนึกว่าเขาจะสู้เขาตั้งไอ้วอลเพื่อที่จะหนีให้ตายเถอะไม่เป็นไรเข้ามาชุบเพื่อนก่อนนะครับ มีหมวก3แล้วมีกันหัวไหมเราไม่มีชิปกันหัวก็ซื้อเพื่อนก่อน ซื้อชิปกันหัวเฮ้ยผมได้ยินเสียงคนวิ่งมา เว้ย มันเล่นทอก้อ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 น ทอก้อนเหรอน้อง <laughs> พี่บอกเลยพี่ไม่กลัวหรอกปืนเนี่ยเวลาพี่จับเวลาพี่ก็ตายเหมือนเองนี่แหละพี่ก็เลยไม่จับมันนะไอ้หนุ่มอย่าหาจับละวันหลังละเข้าใจไหมปืนเนี่ยใครเข้าไปสอนให้เองจับปืนนี่กันวะเอาเพื่อนไปอีกแล้วหนึ่งไม่เป็นไรครับยอมกูสา มันอยู่ใส่ครับเพื่อนกดตายเลยครับฟ้าตายเลยเร็วๆเร็วๆตายเร็วๆตายเร็วๆจะให้ชุบอะหรือว่าชุบกันไม่ได้เหรอชุบกันได้โอเคงั้นเราไม่ชุบนะเราไปแล้วกันนะ
Thanks.
โอเคเพื่อนชุบกันได้โอเคครับเปิดไมค์บอกกันหน่อยก็ได้เพื่อนเอ้ยตอนนี้แบบวงไปโคตรไกลเลยทุกคนดูดิวงไปแบบถึงเขตบีมาสกีแล้วผมยังไม่ไปไหนเลย อุ้ยมีคนชุบกันอยู่อู่เรือเราไปไม่ได้แล้วครับจังหวะนี้ต้องไปเล่นอู่เรืออู่เรือนายเสร็จเราแน่เราบอกเลย เราจะให้โอกาสนายชุบเพื่อนนายแต่นายจะไม่ได้โอกาสกลับไปหาเพื่อนนายนะ เราบอกไว้เลยว่านายต้องโดน ไป เฮ้ยมันจะชุบไม่เสร็จครับผมจะโดนแจมนี่กูโดนเข้ามากูจะเป็นแซนด์วิชปะเนี่ย เอ้าเขาไม่ชุบเหรอ เรียบร้อยสิครับผมจังหวะนี้เหมือนจะโดนตัวอื่นยิงนะไอตัวที่จะชุบเนี่ย โดนตัวนี้ยิงแน่เลย นายนี่ก็ใจร้ายเกินให้เขาชุบก่อนก็ไม่ได้นะ เหมือนเราเห็นไหมเรายังให้โอกาสเขาอื่นชุบเลยแต่นายไม่ให้โอกาสเลยนายเกินไปว่า เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณสำหรับปืนอันนี้นะครับผมปืนอะไรวะไม่ใช่ปืนแม็กลั่น
ขอโทษ
เดี๋ยวผมต้องพกยาเยอะๆสักนิดนึงนะครับผมคิดว่าน่าจะต้องอยู่นอกวงอีกสักประมาณสักพักหนึ่งเลยแหละ มีรถเปล่าวะไม่มี โอ้โหวงไปโคตรไกล เอาไงดีวะเนี่ย วงไกลจัด ผมต้องรีบเดินเข้าวงแล้วตอนนี้ผมอยู่นอกวงไม่ได้แล้ว มีมอไซค์อยู่ผมคิดว่าน่าจะรอดครับแต่ว่าตอนนี้วงไปที่เมืองเคราตันคันระเตทุกคนคิดว่าซองตัวนี้มันยิงดีไหมในแบบมุมมองทุกคนที่กำลังรับชมอยู่น้องๆพี่ๆคิดว่ายังไงเนี่ยซองเนี่ยทุกคนคิดว่ามันดีไหมเพราะว่ามันยิงแบบ3นัดแล้วมันก็ reload ยิง3นัดแล้วก็ reload คือแบบมันจะเร็วมากผมจะยิงให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะทดสอบนอกวงให้ดู1 2เห็นปะถ้ากระสุนปืนเหลือ3นัดขึ้นไปเนี่ยกวางจะขึ้นรูปสีนะครับผมขึ้นไฟ reload แบบเร็วจัดนะครับผมเสร็จแล้วนะนี่มาเลยรู้สึกเลย เฮ้ยแป๊บนึงตอนนี้รู้สึกแล้วว่าวงเจ็บไปก่อน โอ้ยไอ้เบอร์2โดนอีกแล้วอย่าเพิ่งโดนเพื่อนเอาให้คุ้มค่าเหรียญหน่อยสวยสวยสวย เพื่อนเราฆ่าได้ครับเพื่อนเราฆ่าได้ หวังว่าจะไปช่วยเพื่อนเอาเต็มที่เลยเพื่อนอ่ะโอเค รู้แหละว่าเราจะขับผ่านตู้พอดีอ่ะเรารู้เอาโอเคเกิดชุบได้พอดีไปต่อไปต่อโอ้ยชุบกันมันเลยเกมนี้ เข้าวงต่อเข้าวงต่อ เป็นการส่งตัวเพื่อนเข้าวงอีกทีหนึ่งนะผม มีคนขับรถสปอร์ตอยู่ซ้ายมือผม เขาจะไปไหนวะ ไปไหนช่างเขาเดี๋ยวตอนนี้ไม่อยากรู้แล้วครับตอนนี้ผมอยากรู้แค่อย่างเดียวว่ากูจะรอดวงหรือเปล่า ขับรถต่อไปพันยาต่อไปแล้วก็ต้องหาทำเลในการเล่นใหม่ด้วยนะครับตอนนี้ ถ้าเราวิ่งเราจะปลอดภัยกว่านะ ผมว่าละผมวิ่งปลอดภัยกว่าเยอะเลย โอเคผมหาตีข้างบนมามันน่าจะแคสผมนั่นแหละผมดูทรงแล้ว โอเคมีคนป้ายิงเช็คดูดิ เฮ้ยเขาสู้กันอยู่มันสู้กันอยู่ อ้าวจังหวะนี้ก็เสร็จโจรดีครับ เสร็จผมในจังหวะเนี้ยเสร็จผมในจังหวะเนี้ย อุ้ยไม่ทัน แป๊บนึงกองไฟเรามีไหมโอเค เรามีกองไฟอยู่เราต้องดีดเข้าวงตามเขาเพื่อนไปตามเขาเพื่อนเลยเราต้องดีดตามวงมันไป ผมจะกลัวมันเปิดหัวถ้าผมดีดไปชุบเพื่อนเนี่ยไม่เป็นไรครับใจมันรักใจมันรักเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเกือบไม่ทัน มีคนไหม มันมีคนนะมันมีคน ผมสัมผัสได้ว่ามันมีคนเพราะผมได้ยินเสียง
ไปตรงนั้น
โอเคได้อยู่ครับยังได้อยู่ยังรอดอยู่ ยิงสามนัดแล้วก็ reload ครับทำให้ติดเป็นนิสัยถ้าใช้ skin ซองตัวนี้ ผมว่าอยู่ในที่แคบผมไม่ค่อยชอบเลยว่ะผมไม่ชอบที่แคบเลยมันฆ่าเพื่อนเรา ฮะ นายจะเอาอะไรกับเพื่อนเราฮะไอ้ซองปลาดุกเรามันซองแมงป่องเฮ้เจอได้บอกเลย ซองปลาดุกจะมาสู้ซองแมงป่องได้ยังไงวะ
Hitless mission accepted.
อุ้ยเพื่อนโดนอีกแล้วไอ้ตัวประกอบไอ้น้อง รีบๆตายไปซะไอ้ดุมเดี๋ยวพี่ชุบเองขึ้นมาใหม่เข้าวงครับเข้าวงจังหวะนี้ต้องเข้าวง ฮัลโหลเพื่อนเดี๋ยวถ้าตัวสุดท้ายเดี๋ยวเราขอปิดงานเองนะเพื่อนเราจะแบบว่าทดโอ้ย เฮ้ยระวังเพื่อน อุ้ยอุ้ยเพื่อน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  โอเคเราชุบตัวเองอยู่เราชุบตัวเองอยู่เพื่อนเล่นไปเลยเพื่อนเล่นไปเลยเพื่อนเล่นไปเลยเพื่อนยิงไปเพื่อนยิงไป อุ้ยเพื่อนยิงไปเลยเพื่อนไม่ต้องห่วงเรา เราบอกแล้วนายเราบอกแล้วนาย วงทนวงใหม่ไว้เนี่ยวิ่งรีบวิ่งเข้าวงเลยนะรีบไปรีบไปรีบไป โอเคโอเคโอ้ยลงลุกกูคานชิบหายคานมาเพื่อนคานมา ไปถึงมาเพื่อน เฮ้ยข้างล่างก็โดนกี่คนวะน่ะ ระวังครับปั่นกระปอมป่นกระปอมปั่นกระปอมป่นกระปอมอะไรสักอย่างอ่านว่าอะไรวะเนี่ย มันอยู่ไหนอะนาย ตื่นเต้นว่ะแป๊บนึงผมขออนุญาตปล่อยโดรนแป๊บนึงเพื่อน แล้วก็เอาเครื่องดีดมาไว้ตั้งไว้ก่อนแล้วกันเผื่อดีดไปชาร์จมันเนาะ โอเคขอบคุณสำหรับยาผมมีอยู่ผมมีอยู่ไม่ต้องห่วงผมไม่ต้องห่วงฉันตอนนี้เหลือ2-2ห้องน้ำ1พี่ว่าเราต้องฉีกลงไปที่ข้างล่างว่ะ เราฉีกลงไปที่ข้างล่างตรงเนี้ยไอ้ตรงใต้ห้องน้ำเนี่ยอุ้ยต้นไม้ก็มี ชิบหายละไอ้วอลมีเท่าไหร่ครับกระปอมมี8ก้อนเอาไปแบ่งให้แบ่งให้นี่เอาไป ผมมีเยอะผมมีเยอะผมมีเป็น20ก้อนเลย เดี๋ยวผมเอาเป็น ระเบิดน้ำแข็งเอาไว้ก่อนละกันเอาไว้ปาแต่มันเนาะ เดี๋ยวเราปาดตัวซ้ายก่อนอันดับแรกอะไหนวะไม่เจอ ตัวขวาก็มีเนี่ยตัวขวาตัวต้นไม้นี่ไม่รู้ตัวอยู่ตรงไหนเนี่ย หาไม่เจอแล้วก็ห้องน้ำ1เฮ้ยทำไมมันเกิน3วะมันต้องมี2ไม่ใช่เหรอ โอ้ยอยู่ตรงนี้เพื่อนระวังเพื่อนระวัง ระวังนะระวังนะ เข้าไปประชิดมันก่อนเดี๋ยวเพิ่งยิงสวนมานะเราเสียเปรียบมันเพราะว่ามันยิงเราได้ก่อนถ้าเราวิ่งเข้าวงอ่ะ โอเคมันมีตัวฝั่งโน้น โอเคดาวหนึ่งครับดาวหนึ่ง เดี๋ยวเราเองตัวนี้เราเองเราจัดการเองนาย ตายไปตาย เราจัดการเองนายเอ้ย เราขอจัดการเองนายนายต้องตายไอ้นี่ ตายไปซะไอ้หนุ่มเฮ้ยมันไม่ตายแป๊บนึงนะมันไม่ตายหรอ เป็นไง เล่นแต่สีแดงมันก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ยพวกนายรู้จักเราไหมเราเป็น YouTube อ่ะเราเป็นนัก YouTube อ่ะพวกนายไปติดตามช่องเราด้วยชื่อเราเหมือนตัวละครเลยฝากติดตามเราด้วยนะนาย